วันนี้อยู่ๆก็มาโผล่ในสะพานเหล็ก นี่ผมจะให้ดู นี่คือโอตาคุตัวจริง ดู
เบอร์หนึ่ง
ดูสีขนาดเป็นกระเป๋าทิวเล่นะ ยังเป็นแบบฟิตอีวา
เออ ใช่
เห็นอันแรกก็รู้เลยไอ้เหี้ยเขียวกับม่วง
ก็มาสะพานเหล็กไงมันก็ต้องแต่งตัวให้เข้าธีม
อ๋อหันหลังอันนี้หันหลังหันหลังอันนี้นี่ทิวเล่ฟิตอีวาต้องมาพาเหล็ก วันนี้เป็นการที่แบบมาเดินเล่นเฉยๆ
ใช่มาเดินเล่นเฉย
จริงๆอะตั้งใจมาดูงานของพี่ไก่นะแต่ว่า
ๆแต่ตื่นเช้าตื่นเช้าไปหน่อย
เมื่อรวมตัวกันแล้ว เห็นเช้าไปหน่อยต้องมาแวะพาเหล็กหน่อย ตอนนี้ยังมีฮะนี่มาจากแพร่เลย ยอหยีกะหรี่เบอร์หน้า โอมี่จัวเจ้า เดี๋ยวจะมีอีกสองตัวสองตัวพิเศษ เข้าห้องน้ำอยู่
อ๋อเข้าห้องน้ำ
ตัวแลเดี๋ยวเดี๋ยวได้มาแล้วเนี่ยคือโอตาคุอีกสองตัวที่มาในงานนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าอย่าฉีด นี่ อุ้ย ดูการใช้บ้านคือนี้ให้เราให้ดูโอตาคุนะครับ นี่ดูเสื้อเขาก่อน
อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดสิบแปด
อาร์เอส เจ็ดสิบแปด กับ Harden อะไรนะ Harden รุ่นไหน
เอลิสัน
เล่น ห้าครับ
Harden หน้าสีสีกันดั้ม
สีผมเรียกขึ้นมาเองไม่ไม่ไม่ใช่
เลขเจ็ดมันดูเปื้อนๆนะพี่เหมา
อย่าอย่ารูปเยอะเดี๋ยวหัวนมขึ้น เดี๋ยวเราเดินเล่น เดินเล่นในสะพานเหล็กนี้แล้วกัน โซนร้านปืนไม่เคยได้มาเลยเดินมาไหนทางนู้นไหมโหวันนี้แก๊งโอตาคุรวมตัวหกคนอะอ่ะไอไอไอต่อไปไหนเนี่ยดูดิการแต่งตัวสองคนนี้แม่งบ่งบอกมากว่ามันมันมาเดินอากิบะกันอะ
แค่คือกูไปหาไม่ได้เลยกูโดนห้ามเข้าประเทศ
มึงโดนแบล็คลิสต์ตั้งแต่ตอนนั้นอะนะเยียได้ตัวไหนวะเนี่ย
ฮะผมเหรอ อยากได้พี่อยากได้พีห้า
มึงตั้งราคาไว้ที่เท่าไหร่ไปห้ามึงอะ
ก็ราคาปกติของมันนี่แหละพี่แต่ไม่
หมื่นหกนะ
ปั่นซ้ำ
หาไม่ได้แล้วไอ้เหี้ยมึงรู้เหรอ
เลยหน้าโมโหอย่างนี้แหละ
ใช่มันมันแต่ว่ากูว่ามันเป็นธรรมชาตินะเว้ย
ก็ธรรมชาติพี่แต่
ไม่มึงต้องดูยอดราคาที่พอโดนปัดแล้วมันจะยอมได้ที่เท่าไหร่ไง
ไม่แต่กรณีอย่างเงี้ยผมเชื่อว่ามันมีการรีการที่ซื้อจาก official
อ่า
แล้วไป resale อย่างนั้นอะมันก็ต้อง
โอ้โหเป็นอยู่แล้วเนี่ยแหละมันเป็นปัญหาเว้ย เหี้ยซุปเปอร์วันทุกแบบของกู
ตัวมดเอาไม้กูก็ได้จะเอามดแดงหรือมดดำหรือมดอะไร
ไปจัดการมาเลย เด็กเหี้ยนั่น
มดดำต้องถามอีนั่นนะอ๋อนั่นมันถั่วดำ
ถั่วดำไอ้คนไอ้เหี้ยโคตรเหี้ย ตกลงซื้อตัวไหนไป
ซื้อทั้งเซ็ตที่ซื้อเดี๋ยวนะผม
ซื้อตัวดำ
มันต้องโอน
ซื้อไอ้หยีอ่ะ
เอาเปล่าซื้อให้เพื่อน
ไอ้หยีเสียใจน่าดู
บอกจะทักอีกแล้วแบบเอาไปให้คนอื่นซะแล้ว
เออเธอ
ใช่
เอ้ยอันนี้น่ารักเลยให้ถ่ายรูปหยีให้ดีดู
อืมแล้วก็ซื้อให้คนอื่น
คิดไปคิดมา
เปลี่ยนใจแล้วกูซื้อให้เพื่อนดีกว่า
เออใช่
คนคนชั่วจริง
คือแบบเฮ้ย
เนี่ยพี่ต้องไถ่โทษโดยการซื้อของให้ทุกคนอย่างนี้
อ๋อเหรอ
เผลอเพิ่งเผลอเริ่มดูใหม่ พีคกระโดดพีค
กลับมาดูวันพีซอีกรอบนะไม่ไหวจริงๆนะ
ดูเกาะบิ๊กมัมไง มาดูต่อไม่ใช่ดูใหม่นะว่าดูต่อนะ
นี่ไงต่อไปไหนแล้วต่อ
ไปละ
ดูต่อ ดูทำไมต่อ
ของพี่ถ่ายได้กี่ชั่วโมงในโทรศัพท์เนี่ย
อืมก็ แต่กี่ชั่วโมงคืออะไร
หมายถึงเนี่ยอย่างเงี้ยถ่ายแบบเนี้ยตั้งถ่ายอยู่เงี้ยคือแบบได้นานแค่ไหน
แบตหมดหรือว่าเต็ม ไม่เคยลองเลยวะ
ไม่กลัวแบตหมดเหรอ
ไม่กลัว ไม่ค่อย ตอนนี้มันความจำในเครื่องก็เยอะอยู่หรอก
เท่าไหร่
อ่าอันนี้สองห้าหกโอ้ยแต่ไม่พอสำหรับมึง
อ๋อเครื่องเก่าผมห้าร้อยสองไม่พอเลย
นี่
คนคนอย่างมึงมันใช้ไม่ได้ไงไอคนที่ฟังไฟล์เพลงสี่ร้อยเมกเนี่ยมันไม่ไหวนะ
มันต่างกันไหมพี่พี่เหมา
ต่าง
ต่างใช่ไหม
แม่งต้องมีหูฟังเนี่ย
เออไอนี้ไอตัวเอาพุตมันต้องต้องดีใช่ไหม มึงใช้หูฟังตัวไหน
ผมใช้ วีโมได้ของ Crossfire สอง แต่
เขาเปลี่ยน เขาพิจารณาออกมาแล้ว
ชอบแกมบิดจริงๆด้วยอ่ะ สวยจัง พอเป็นสตาร์จูนี้สวยดีจังเลย จากการนอต มิสทิก เขาไม่ให้เขาเนาะส่องระยะไกลเอาแล้วกัน โอ้อีวาด้านล่างนั้นสวยจัง
ลูกแทนเจอ
ไหน
นี่เลยพี่
ลูฟี่ใช่ไหม
แกงเซกระโบ เสาหลัก
เอสแบบพอไฟมันใสอะมันสวยนะ เอ๊ะมันเซตเดียวกับลูฟี่ตัวนี้เลยปะ
เซตเดียวกัน
เออเซตเดียวกันฐานเหมือนกันนี่หว่า อ้าวก็สามตัวเลยสิเนาะ อันนี้คืออะไรซาโบ้ปะหรือว่าใครวะ
ซาโบ ซาโบโบ
ได้คนนู้นมันยืนทำอะไรอย่างนั้นคนเดียวฮะ
ยืนหล่อๆไม่ได้ดูครับ
นี่ ยืนหล่อๆ
แต่คน ถามถามแถวเลย อืมน่ารักแต่ถามเขาเลย
ตัวไหนวะ
นี่ตัวต่อไปจังหวะกางเกงก็เหลี่ยมสวย
ใครนินจาใช่ไหม ไอ้นี้ใช่ไหม
ใช่เขาฉูดฉาด
อ๋อไอ้หนูนี่มันที่ถือดาบไปให้มันใช่ไหม
เสาหลักพี่ป๊อป
ต่อหลักเมียเยอะหน้าตาหล่อสุดแล้ว มันมันสู้ไอ้สองตัวนี้ใช่ไหม
ไม่เท่าบางหมาวหรอก
เฮ้ย
เอาใจกันไปเลย
ใส่หน่อยใส่หน่อย จะได้กระดีกระดา
อย่าไม่พูดมานะเดี๋ยวเดี๋ยวหน่อยนะ
ว่า
เอา
นะ
เอาพูดเลยพูดเลย
เนี่ย
อย่าพูดพูดเลยนี่ถ้าชมแล้วมาทำให้ผมหงอยเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำให้พี่หงอยบ้าง
ต่อหลักนม
จะเรียกอย่างนั้นก็ไม่ผิดมันนมจริง
นี่อะไรอากาศะใช่ไหมเนี่ยตอนเนี้ย
ๆลายกล้ามเนื้อเนี่ยถ้ามันทำกึ่งใสหน่อยมันจะสวย
ตัวไหนอะ
กริ๊งกริ๊ง
เป็นเหี้ย ตอนนี้จ้า กิว จอแดน ตัวนี้ สวยจัง อืม เอสโน ฮ่า สวยจังเลย โห อันนั้นแบบเกินไปอ่ะ
มองหน้านานไม่ได้เหมือนเกิน
ตกใจเดี๋ยวมันมองเราเลยดิ
เหมือนเกิน
มึงดูเซตไฟนี่ดิ part ใสมันมีสีแบบใสๆอันนี้สวยดี นี่ไคโดไคโดดูแบบอลังมากเลย
มันแท้
อืม แล้วเอาสีพอแสงมันลงมันสวยด้วยไง นี่แต่ไคโดนี่สวยไม่ได้ดูเหมือนกันอะแต่ดูแล้วว่า ตัวมันโคตรเท่มันแปลงร่างเป็นมังกรใช่ไหม นี่ ไอ้นี้เหมือนไปนะ
มองนานมองนานๆได้ดี ดูแบบ เชื่อมันเหมือนไป
นี่ดีกว่า มีไดโอรามามันสวยตรงเนี้ย
มี ปกปก ปกซีซั่นสี่
อ๋อเหรอ
รูปปก
โอ้กาละร่างบ้า ร่างตอนโดนหางคลุมแน่เลย ชิคกี้ อืม อิทาจิ โอโรจิมารุ ฟลามิงโก โอ้ไคโด นี่อันหนึ่งโคตรสวย อันเดบารัน ฟลามิงโกดีกว่า ไททันตัวนี้สวยดี เดี๋ยวหนึ่ง โอ้โอ บาจิโนบุ
ค่ากับงานไงเอามาใช้จริงได้
เนี่ยเจ้าเจ้าสนใจตัวนี้แต่เจ้าเจ้าแบบไม่ยอมซื้ออะทำไมไม่รู้ โอ้อยากได้ตัวเนี้ย
แสน
<laughs> ไม่ไหวจริงอะแล้วตัวสีพิเศษนี่ล่ะ
ลาบูบู อีวาใสตอนนี้อยู่เท่าไหร่
ไปดู ดีนะเจ้ามึงชอบตัวไหนมึงชอบสีรุ้งเปล่า
คิดอยู่พี่ สวยดีสวยดี
เฮ้ยแต่ว่ามันมันเหมาะกับการวางไปเลยนะเพราะมัน
บนโต๊ะทำงานอะไร
ใช่ตรงที่โต๊ะแล้วก็วางในตรงเชลฟ์ไปเลย
สวยดี
เท่าไหร่ต่อ
แสนห้า
เจ็ดแม่ขนลุกเลย
จะอยู่ญี่ปุ่นซื้อแล้ว
ไอ้เหี้ยขนลุกเลย
อยากได้อยู่แล้วนะแต่ซื้อไม่ได้
ไอ้เจ้ามันอยากได้สีอะไรเนี่ย ตัวสีหรือว่าตัวใสนู่นน่ะ สวยจัง
คิดอยู่แต่แต่ชอบทั้งสองสีเลยนะ
นี่ อยู่ๆก็เสียตังค์ซื้อเซตนี้มา นี่ หมากระหล่ำ ก็คือตอนแรกกะจะตอนแรกกะจะ อ่าซื้อตัวเดียว นี่ซื้อยกบล็อกเลยแล้วเดี๋ยวทำคลิปอีกทีว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวค่อยกลับมาดูนะว่า unbox จะได้ secret หรือเปล่า เสียตังค์แล้ว แล้วแล้วแก๊งโอตาคุสะพานเหล็กเราก็จบวัน ที่สะพานเหล็กไอ้เจ้ามึงได้อะไรมา
ได้มิกุมา
จะมีกู
ตัว
นี่กูจักรยานเนาะอันเนี้ย อ่าโอเคเดี๋ยวค่อยไป ดูกันว่าเดี๋ยวเราไปหอศิลป์ต่อค่อยว่ากันอีกที
หมีมันชอบใส่กางเกงในกางเกง